สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับใช้พระเจ้าในแง่ของการทนทุกข์ยากลำบากร่วมกัน พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่3ข้อที่10นะครับ พระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อที่10โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระองค์ คือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนของพระองค์ และรู้จักการมีส่วนร่วม ในความทุกข์ของพระองค์ และเป็นเหมือนกับพระองค์ในความตายนั้น โปรดฟังอีกครั้งครับ ข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระองค์ คือ รู้จักฤทธิเดช แห่งการ คืนพระชนของพระองค์ และ รู้จัก การมีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระองค์ และเป็นเหมือนกับพระองค์ในความตายนั้น พี่น้องครับนี่คือประเภทแรกของการทนทุกข์ครับ ในเรื่องของการรับใช้เราจะผ่านความทุกข์ยากลำบากแน่นอนครับ และท่านอัครทูตเปาโล ท่าน รู้จัก การมี ส่วนร่วมในความทุกข์ ขององค์พระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นความต้องการของท่านครับ ในข้อที่10นี้ท่านพูดชัดเจนครับว่าข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระองค์ คือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนของพระองค์และรู้จักการมีส่วนร่วม ในความทุกข์ของพระองค์ และรู้จักการเป็นเหมือนกับพระองค์ในความตายนั้น พี่น้องครับนั่นคือประเภทแรกของการ ร่วม หรือการมีสามัคคีธรรมในความทุกข์ยากลำบาก มีส่วนร่วมในการทุกข์ยากลำบากกับองค์พระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งครับ ปรากฏอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่4พระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อ14ครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า อย่างไรก็ตาม ก็ยังเป็นความกรุณาของท่านที่มีส่วนร่วมในความยากลำบากของข้าพเจ้า โปรดฟังอีกครั้งครับ อย่างไรก็ตาม ก็ยังเป็นความกรุณาของท่านที่มีส่วน ในความยากลำบากของข้าพเจ้า พี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้มีบริบทที่เกี่ยวข้อง กับการมีส่วนร่วมในความ ยากลำบาก หมายความว่ามีส่วนร่วมในความทุกข์ยาก อาจารย์เปาโลท่านรับความทุกข์ยากขณะที่ท่าน ทำการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า และพี่น้องที่ฟิลิปปีก็มีส่วนร่วมในความทุกข์ยาก หมายความว่าการสนับสนุนรายรับรายจ่าย ของท่านอัครทูตเปาโล พี่น้องครับ ไม่เพียงแต่พี่น้องทางฟิลิปปี ได้สนับสนุน ด้วยปัจจัยทุนทรัพย์ แต่ก็ยังส่งของไปช่วย ครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่ 16 ในการร่วมทนทุกข์นั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่วมกับพี่น้อง ก็ทำให้ เกิดกำไร ในบัญชีของพวกเขาในสวรรค์ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้เกี่ยวกับการทนทุกข์ เพราะในเบื้องต้นนี้เราสามารถสรุป2อย่างครับว่าการทนทุกข์นั้นมี2ประเภทครับ ในการรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับเราจะต้องทนทุกข์2ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือ การร่วมทนทุกข์ร่วมกันกับองค์พระเยซูคริสต์ และประเภทที่2ก็คือการที่เราจะต้องมีส่วนร่วม ในความทุกข์ยากด้วยกันกับพี่น้อง ในที่สุดแล้วทั้งสองอย่างนั้นเราเรียกว่าการมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากลำบาก หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า fellowship of suffering fellowship of suffering เพราะฉะนั้นนี่คือการทนทุกข์ครับพี่น้อง และการทนทุกข์นั้นท่านอัครทูตเปาโลใช้คำว่า เป็นการดี การดีที่กล่าวถึงในการที่คริสเตียนร่วมทุกข์กันในภารกิจของข่าวประเสริฐในการประกาศพระวจนะของพระเจ้าในการขยายแผ่นดินของพระเจ้าในการที่จะผลักดันให้พระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้แพร่ขยายออกไปนำวิญญาณมาถึงพระเจ้านั่นถือว่าเป็นการดี แน่นอนครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้า ไม่ทนทุกข์ ดังนั้นเองการที่คริสเตียนร่วมทุกข์กัน ในภารกิจของข่าวประเสริฐ นี่คือการดี เป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับเป็นเรื่องประเสริฐ และในอีกแง่หนึ่งก็คือการที่เรานั้นทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์ในภารกิจของข่าวประเสริฐ นั่นก็คือการดี พี่น้องครับอัครทูตเปาโลยอมเป็นอันหนึ่งเดียวกัน กับองค์พระเยซูคริสต์ในการแบกความทุกข์ยากลำบาก ทุกวันนี้พระกายของพระคริสต์คือคริสตจักร ยังคงมีความทุกข์ยากลำบาก ที่ต้องการคน ผู้รับใช้ของพระเจ้า ทาสของพระเยซู ไปทำให้ครบบริบูรณ์ครับ ความทุกข์ยากลำบากที่ยังไม่ครบบริบูรณ์ ซึ่งพระคัมภีร์ใช้คำว่าความทุกข์ของพระเยซูคริสต์ที่ยังขาดอยู่นั้น ก็คือ การที่ผู้รับใช้พระเยซูซึ่งเป็นทาสของพระองค์ เราจะต้อง รับความลำบาก รับความทุกข์ยาก รับการกดขี่ข่มเหง เพื่อที่จะทำให้ข่าวประเสริฐแพร่ขยายออกไป เพื่อที่จะทำให้เกิดการ ที่เรียกว่าสำเร็จ ในพระมหาบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระเจ้านั้นได้เรียกร้องให้เกียรติเราที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไป และที่สำคัญก็คือว่า ทัศนคติ หรือท่าทีของท่านอัครทูตเปาโล ที่มีต่อความทุกข์ยากลำบากนั้น ท่านถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับ ความทุกข์ยากลำบากขององค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับพระเยซูนั้นได้ทรงทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส ไม่ใช่เพื่อพระองค์ครับ เพื่อ การประกาศข่าวประเสริฐ เพราะความรักของพระองค์ พี่น้องครับความรักของพระองค์ทำให้พระเยซูได้แบกรับเอาความทุกข์ยากลำบาก ในขณะที่พระองค์ถูกข่มเหง ในขณะที่พระองค์ได้ทรง ดำเนินพระชนชีพของพระองค์ ในการรับใช้พระเจ้าบนโลกนี้3ปี และบวกอีก30ปีที่พระองค์จะต้องเติบโตขึ้นมาอยู่ในบ้านของโยเซฟซึ่งเป็นช่างไม้ และในที่สุด พระองค์จะต้องทนทุกข์ทรมาน ที่มากที่สุดก็คือบนไม้กางเขนครับ เพียงครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำเพื่อเราทั้งหลาย และอัครทูตเปาโลท่านมีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย สำหรับท่านเองที่จะต้องทนทุกข์ทรมาน ทนความทุกข์ยากลำบากเพื่อพระเยซูบ้าง และในเวลาเดียวกันครับท่านก็มีความรู้สึกว่าการทนทุกข์นั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดี ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าเราได้มีส่วนร่วม รับทุกข์กับองค์พระเยซูคริสต์ที่ยังขาดอยู่ นั่นก็คือการที่เราจะพัฒนาคริสตจักรของเรา ทำให้พระกายของพระเจ้าแผ่นดินของพระองค์ และผู้เชื่อนั้น เพิ่มจำนวนเพิ่มพูน มากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องครับการเลี้ยงดู การทำตามพระมหาบัญชานั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่าย เป็นสิ่งที่ผู้ที่กระทำซึ่งเป็นทาสผู้รับใช้พระเยซูคริสต์นั้น เราจะต้องทนทุกข์ พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวเมื่อเราทนทุกข์ จากการข่มเหงก็ดี จากสิ่งต่างที่อยู่รอบตัวเราก็ดี จากการอิจฉาริษยา จากการแข่งขันเพื่อผลประโยชน์ หรือ จากสิ่งต่างๆ ที่เข้ามา แม้กระทั่ง ความยากในการเลี้ยงดู ในการฟูมฟัก ในการที่จะดูแลฝ่ายจิตวิญญาณ ของลูกแกะ พี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้ถือว่าเป็นความยากลำบาก เป็นการ ทุกข์ยาก ที่เรา จะต้องไปแบกรับ เรื่องราวของคนอื่นๆมาเป็นของตัวเอง แต่ว่านั่นคือพระประสงค์ของพระเจ้าครับ ในการที่เราจะแบกรับแทนกัน นั่นคือ Fellowship of Suffering เพราะฉะนั้นผู้รับใช้ ของพระเจ้านั้นจะต้องแบกรับ แทนกัน องค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระยาเวห์ พระองค์แบกความเจ็บไข้แทนเรา เมื่อเปาโลนั้นได้พบกับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ในการแบกรับแทน ท่านเองก็ยินดีแบกรับภาระความทุกข์ยากแทนผู้อื่นด้วยเหมือนกัน และนั่นคือการมีส่วนร่วม ในความทุกข์ยากของกันและกัน ท่านกล่าวว่า มีใครบ้างที่ถูกชักนำให้หลง และข้าพเจ้าไม่ทุกข์ร้อน นอกจากนั้นยังมีสิ่งอื่น ที่กดดันข้าพเจ้าอยู่ทุกทุกวัน คือความกังวลเกี่ยวกับคริสตจักรทั้งหมด พี่น้องครับ ท่านกล่าวชัดเจนมีใครบ้างที่ถูกชักนำให้หลงและข้าพเจ้าไม่ทุกข์ร้อนนั่นหมายความว่าท่านอัครทูตเปาโลนั้นเมื่อใครที่หลงจากทางของพระเยซู ท่านเองทุกข์ร้อนท่านเองเดือดร้อนท่านเองเจ็บปวดครับ และสิ่งที่กดดันอัครทูตเปาโลทุกทุกวัน ก็คือความกังวลเกี่ยวกับคริสตจักรทั้งหมด ก็คือท่านเป็นห่วงท่านกังวล เกี่ยวกับคริสตจักรทั้งหมด พี่น้องครับท่านอัครทูตเปาโลยอมรับครับว่าท่านกังวลใจท่านเป็นห่วงคริสตจักร และนั่นคือการแบกภาระความทุกข์ยากแทนคริสตจักร เพราะอะไรครับ เพราะว่าท่านเองนั้นรักคริสตจักร เหมือนกับที่พระเยซูทรงรักคริสตจักร พี่น้องครับ และท่านกล่าวต่อไปครับว่า ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสละทุกสิ่ง และสละตัวเองจนหมดเพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลาย อาจารย์เปาโลนั้นท่านมีความยินดีที่จะสละ และแบกรับความทุกข์ยากลำบาก สละตัวเองจนหมดเพื่อคริสตจักรครับ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ที่ท่านเปาโล ได้เป็นตัวอย่างให้กับเรา สุดท้ายครับในเช้าวันนี้ ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้อง ว่าการที่เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราเองนั้นต้องพร้อมและเตรียมตัวในการแบก เอาความทุกข์ยากลำบาก พี่น้องครับในชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้า ที่รับใช้พระเจ้า เราเห็นว่าหากว่าเราจริงจังกับการรับใช้ เราเอาจริงเอาจัง เรารับใช้พระเจ้า เป็นชีวิตจิตใจ พี่น้องครับพระเจ้าได้เตรียมพระพรมากมายให้กับผู้รับใช้ ในขณะเดียวกันครับ ผู้รับใช้จะต้องไม่เกี่ยง ในการที่เราจะต้อง รับเอาความ ทุกข์ยากลำบากและในเวลาเดียวกัน เราเองนั้นต้องพร้อมที่อดทน เราเองนั้นต้องพร้อมที่รับการถูกข่มเหง เราเองนั้นจะต้องพร้อมที่จะ รับการเข้าใจผิด เราเองนั้นจะต้องพร้อมที่จะรับการอิจฉาริษยา เราเองนั้นจะต้องพร้อม ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้า เราเองนั้นจะต้องยับยั้งชั่งใจ เราเองนั้นจะต้อง ควบคุมตัวเอง พี่น้องครับหลายครั้งเราทำไม่ได้ หลายครั้งเราเกิดความกลัว หลายครั้งเราเกิดความโกรธ พี่น้องครับ ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ ในฐานะที่เราทั้งหลายเป็นทาสขององค์พระเยซูคริสต์ เราเองนั้นจะต้อง ยอมรับที่จะร่วมแบกความทุกข์ยากลำบากทนทุกข์ด้วยกันกับพระเยซู เพื่อคริสตจักร ในการทนทุกข์ที่ขาดอยู่นั้น พี่น้องครับพระเยซูได้สมบูรณ์แล้ว ในการทนทุกข์ของพระองค์ ส่วนคริสตจักรที่พระองค์ทรงรักยังไม่สมบูรณ์ครับ ยังไม่เสร็จเรากำลังอยู่ในวาระสุดท้ายของยุคสุดท้ายครับ พี่น้องครับความทุกข์ยากลำบากการข่มเหงเกิดขึ้นกับผู้รับใช้ของพระเจ้าเกิดขึ้นกับคริสตจักรมากมาย พี่น้องครับเราต้องอดทน เราต้องควบคุมตัวเอง เราต้อง self control เราต้อง ยับยั้งชั่งใจ เราจะต้องอาศัยความรัก มากขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่เราเองนั้น จะได้ ผ่านชีวิตการรับใช้พระเจ้า อย่างมีเกียรติและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยการร่วมทุกข์ กับพี่น้อง และร่วมทุกข์กับพระเยซูครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน อาเมน
เราสู้ยอมตายเพื่อท่านโลหิตประเสริฐหลั่งไหล เพื่อล้างชำระ วิญญาณไถ่ทอดให้เกิดใจใหม่ เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใด ถวาย เราพลี ชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใด ถวาย ปราสาทแห่งพระบิดา บัลลังก์รุ่งเรืองของเรา สู้ทิ้งมาสู่โลกา รับทุกข์ลำบากเปลี่ยวเปล่า เราทิ้งยศศักดิ์ทั้งหมดสูญเปล่า ท่านทิ้งอะไรเพื่อเรา เราทิ้งยศศักดิ์ทั้งหมดสูญเปล่า ท่านทิ้งอะไร เพื่อเรา เราสู้ทนทุกข์แรงร้ายเหลือที่จะพรรณนา ทนความราวีจนตายให้ท่านรอดภัยนานา เพื่อท่านเราทนความอายเหลือกล่าวท่านทน อะไร เพื่อเรา เพื่อท่านเราทนความอายเหลือกล่าวท่านทน อะไร เพื่อเรา เราพลีชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมี สิ่งใด ถวาย เราพลี ชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใด ถวาย เราพลี ชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมี สิ่งใด ถวาย เราพลี ชีวิตไม่คิดเสียดายท่านมีสิ่งใด ถวาย